ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สานประโยชน์
นายโกศลกลิ่นมาลี นักจัดการทั่วไปชำนาญการพิเศษ อายุราชการ 38 ปี คู่สมรส นางเอื้อมพรกลิ่นมาลี มีบุตรด้วยกันจำนวน2คน หลักและข้อคิดในการดำเนินชีวิต ทำวันนี้ให้ถูกต้อง เพื่อไม่ต้องระวังในวันข้างหน้า ความภาคภูมิใจสูงสุด ได้ปฏิบัติหน้าที่รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี ทำให้มีโอกาสได้ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ที่มีเรื่องร้องเรียนต่างๆ ฝ่าวิกฤตในชีวิตราชการได้หลายท่าน และภารกิจด้านบริหารจัดการงบประมาณ ด้วยความโปร่งใสรวดเร็ว เป็นลำดับต้นๆ ของเขตสุขภาพที่ 5 อนาคตหลังจากเกษียณ อาร์ติส
สานประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรีจะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
นางรัตดามรกต ปฏิบัติราชการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน อายุราชการ 37 ปี คู่สมรสนายกฤษมรกต มีบุตรด้วยกันจำนวน2คน หลักและข้อคิดในการดำเนินชีวิต รับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองทั้งเรื่องงานและครอบครัว ความภาคภูมิใจสูงสุดการที่ได้ทำงานที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี ทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตการงานและครอบครัว การวางแผนในอนาคต ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง
นายประสาทโพเอี่ยม ตำแหน่งแม่บ้าน อายุราชการ 24 ปี ปฏิบัติงานที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี คู่สมรส นางวิไลพรโพเอี่ยม หลักและข้อคิดในการดำเนินชีวิต ทำดี คิดดี และทำประโยชน์ต่อส่วนรวม ความภาคภูมิใจสูงสุด ได้มาทำงานที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี ในอนาคตจะทำสวนผลไม้ วางแผนมาแล้ว 3 ปีก่อนเกษียณอายุราชการ
ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไท
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ
ย
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจจะ
ที่ฉันปฏิญาณให้ไป
ปฏิญาณ ฉันภูมิใจที่
ฉันภูมิใจที่ทำตามได้
ทำ